เวียดนามเอาจริงแล้วครับทุกคน ตอนนี้เวียดนามคุมกำเนิดกัมพูชาแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวทุกๆคน วันนี้เป็นวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568 โอ้โห ทุกคนเกิดอะไรขึ้นกับเวียดนาม เมกะโปรเจกต์ คลองที่เป็นเมกะโปรเจกต์ได้การสนับสนุนจากจีน เพราะว่าเขมรนี่หวังจะส่งสินค้าโลจิสติกนี่ไปสู่จีนแผ่นดินใหญ่ โดยผ่านเกาะของเวียดนามและก็แผ่นดินใหญ่ของเวียดนาม ล่าสุดเวียดนามได้ทำการถมทะเลทุกคน ความยาว 47 กิโลเมตร จากแผ่นดินใหญ่ไปหาเกาะ ทีนี้ถ้าเวียดนามทำสำเร็จ เขมรก็จะยากขึ้นในการส่งสินค้าไปแผ่นดินใหญ่ คลองที่เขมรขุดนั้นถือว่าเกือบจะไม่มีความหมาย วันที่ 20 พฤศจิกาคือวันนี้เนาะทุกคน ก็มีภาพวิดีโอในขณะคนงานกำลังปฏิบัติหน้าที่ เครื่องจักรหนัก รถแบ็คโฮ รถบรรทุกกำลังถมทะเลอยู่ทุกคน ถมทะเลอยู่เนาะ แต่ก่อนหน้านั้นก็เวียดนามมีความกังวลว่าเขมรขุดคลองเตโชเนี้ยเนาะ เมกะโปรเจกต์นี้ ขอร้องไปทางกัมพูชา กัมพูชาก็ไม่สนเนาะ เดินหน้าขุดคลองนี้ แต่ทีนี้เวียดนามเอาบ้างเนาะ เวียดนามเอาบ้าง ก็คือถมทะเลสร้างถนนนี่แหละทุกคน เพื่อไปเกาะ เพื่อปิดตายเนาะ เพื่อปิดตายเรือที่บรรทุกสินค้าออกสู่ทะเลไปจีนเนี่ย ซึ่งมีการสนับสนุนจากจีนเนาะ ถ้าคลองแห่งนี้เสร็จ กัมพูชาจะมีประโยชน์มหาศาลเลย แต่ทีนี้เวียดนามคุมกำเนิด เขมรก็เลยไม่ได้เกิดทุกคน บวกกับเนาะ ตำรวจเขมรลวนลามนักโทษคนเวียดนามเนี่ย โอ้โห มันยิ่งลุกเป็นไฟเลยทุกคน คือเวียดนามมันไม่สนใจใครอยู่แล้ว มันไม่สนใจใครอยู่แล้ว ถามว่าเวียดนามผิดไหม มันไม่ผิดครับทุกคน เพราะว่ามันทำอยู่ในประเทศมัน มันทำอยู่ในประเทศมัน เขมรก็ หวังเอาคลองนี่แหละทุกคนเพื่อเป็นคลองเศรษฐกิจ ดูดเงินเข้าประเทศ ทีนี้ล่ะ ยุ่งกันใหญ่เลยทุกคนเพราะว่าเขมรก็ลงทุนไปเยอะแล้วเนาะลงทุนไปเยอะแล้วเกือบจะเสร็จแล้ว แต่ว่าเวียดนามมาคุมกำเนิดก่อน โอ้โหทุกคนเนาะคือเวียดนามนี่เก่งนะทุกคนเวียดนามนี่ยอมรับบ่าวต้นว่ายอมรับว่าเขาเก่งเนาะเขาเก่งแต่ว่าบ่าวต้นไม่ชอบเนาะ ไม่ชอบนิสัย ไม่ชอบที่เขามาอยู่บ้านบ่าวต้นเยอะบ่าวต้นก็เลยไม่ชอบเนาะแต่ว่าความคิดความอ่านเขานี่เขาเก่ง เนาะ ทุกคน ถือว่าเป็น ข่าวร้ายของเขมรก็ว่าได้ทุกคนข่าวร้ายของเขมรเนาะ ซึ่งผลกระทบจากการสร้างถนนนี้อาจทำให้ทางออกสู่ทะเลของคลองภูมันเตโชถูกปิดกั้น หรือเหลือช่องทางเพียงเล็กน้อยทาง ฝั่ง น่านน้ำไทยเอา ฝั่งแม่น้ำไทยทุกคน ส่งผลให้เรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ไม่สามารถผ่านได้ หรือหากผ่านได้ก็ต้องเดินเรืออ้อมเป็นระยะทางไกล สิ้นเปลืองทั้งเวลาและพลังงาน ซึ่งอาจทำให้ความคุ้มค่าของเครื่อง โครงการภูมันเตโช ลดลง จนถึงขั้นวิกฤตทุกคนโอ้โห สถานการณ์ดังกล่าวก็ทำให้คนเขมรนี้ไม่พอใจเนาะทุกคนทำให้คนเขมรไม่พอใจเป็นจำนวนมากโดยมีการ วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลว่าอ่อนแอเนาะวิพากษ์วิจารณ์อ่อนแอวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลฮุนเซนเนี่ยว่าอ่อนแอเกินไป คือ เวียดนามเขาก็ไม่ได้ผิดเนาะถามว่าเขาอ่อนแอไหม ก็ไม่ได้อ่อนแอนะเพราะว่าเขาสร้างอยู่ในประเทศเขาเขามีอธิปไตยในประเทศเขาเวียดนามเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์ไปต่อรองเนาะคุณไม่มีสิทธิ์ไปต่อรองเขา เนาะ ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอ่อนแอเกินไป ให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้กับเกาะเตียนไห่ประกอบกับมีข่าวความขัดแย้งอื่นเช่นกรณีลวนลามผู้ต้องหาหญิงเวียดนามทำให้รัฐบาลกัมพูชาถูกโจมตีอย่างหนัก ทั้งนี้ชาวเน็ต ไทยวิเคราะห์ว่าบางส่วนสังเกตว่าที่ไม่แข็งกร้าว พยายามสร้างประเด็นขัดแย้ง ทุกคน เนาะ วิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลอ่อนแอเกินไป ก็ คุณมัน ไปพึ่งประเทศเขาอะก่อนจะส่งสินค้าได้คุณก็ไปพึ่งประเทศเขาแต่เขาก็ไม่ได้ทำในผืนแผ่นดินคุณเขาทำในผืนแผ่นดินเขา เหมือนเรานี่แหละทุกคนเหมือนเรานี่แหละ เรามีที่นา คุณจะผ่านที่นาเรา ถ้าเราปิดคุณก็ผ่านไม่ได้ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาต่อรอง นี่แหละที่มาคำว่า กำลังจะเกิด แต่เวียดนามคุมกำเนิดไว้ก่อน แต่เวียดนามคุมกำเนิดไว้ก่อน จะไปพึ่งใครทีเนี้ย พึ่งประเทศไทยก็ไม่ได้ พึ่งประเทศลาวก็ไม่มีอะไรให้พึ่ง พึ่งประเทศเวียดนามเขาก็ ตบหน้าอย่างรุนแรงเลยจะบอกให้ ทีนี้ รัฐบาลเนาะ รัฐบาลของ มาเลเซียประกาศว่าให้แรงงานเขมรไปทำงานที่มาเลเซีย ต้อนรับแรงงานจากเขมร ผู้นำมาเลเซีย แต่คนไทยเขาบอกว่า ไปได้เลยเนาะ แต่คนเขมรบางกลุ่มเขาบอกว่าสวัสดิการไม่ดีเท่าประเทศไทย แล้วภาษา ก่อนจะได้ไปทำงานก็ต้องรู้ภาษา มาเลเซีย ซึ่งมันยากกว่าภาษาไทยมากๆ ทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน หรือว่านี่คือ เวรกรรม บาปกรรม ที่ทำกับประเทศอื่น ข้าวก็ขายไม่ออก โลละ 5 บาทขายไม่ออก มันสำปะหลัง ก็ขายไม่ออก แรงงาน ก็ส่งกลับบ้าน รถไฟที่บรรทุกน้ำมันก็พลิกคว่ำ ทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นครับ ประเทศที่ ชอบเคลมของคนอื่น ประเทศที่ชอบเอาของคนอื่นไปเป็นของตนเอง ประเทศที่ไม่มีเพื่อนมิตรสหาย ประเทศที่จ้องเล่นงาน ประเทศอื่น ประเทศที่ไม่มีมิตร ประเทศที่มีแต่ศัตรู เอาจริงแล้วครับทุกคน เวียดนามเอาจริงแล้วเนาะ ทีนี้ก็ เขมรก็เป็นประเทศที่ถูกปิดเนาะ ถูกปิด จะไปทางไหนก็ไม่ได้ จะส่งสินค้าไปลาว คนลาวเขาก็กินของไทย เขาไม่กินของเขมร และจะส่งไปประเทศไหนทีเนี้ย นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกคน นี่คือ เวรกรรมที่ ตามจองเวรจองกรรมเขมร คลองที่บอกว่า เมกะโปรเจกต์ ก็โดนเวียดนามปิดกั้น ประชาชนหันไปพึ่งเกษตร ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าว ประเทศไทยไม่ซื้อครับ ประเทศไทยหันไปซื้อมันสำปะหลังลาว ปีนี้เกษตรกรของลาวเนี่ยที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ย ยิ้มทุกคน ปีนี้ เห็นรอยยิ้ม ปีที่แล้วเนี่ย ปีที่ผ่านมาปี 67 เนี่ย บ่าวต้นกลับบ้านได้ยินแต่เสียงบ่นว่ามันสำปะหลังก็ขายไม่ได้ ขายได้ราคาถูก ปีนี้ก็ต้องขอบคุณประเทศไทยเลยครับที่รับซื้อมันสำปะหลังจาก สปป.ลาว ในราคาที่บอกว่าประชาชนหรือว่าเกษตรกรลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ คนที่ตากแดดก่นมันปลูกมันมีรอยยิ้มขึ้นมาครับ บ่าวต้นในนามคนลาวคนหนึ่ง อยากตอบแทนขอบบุญขอบคุณประเทศไทย ที่รับซื้อมันสำปะหลังจากชาวบ้าน ให้ชาวบ้านลืมตาอ้าปาก ให้ชาวบ้านมีรายได้ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็นแต่เพียงเท่านี้เนาะ เขมรกำลังจะเกิด แต่ว่าเวียดนามคุมกำเนิดกว่า ไม่ได้เกิดแน่นอนครับทุกคน โอเคครับผม สวัสดีครับ